พี่น้องยายต้อยสิพามาชมนาปังเด้อ สุดลูกหูลูกตาไหมพี่น้อง เบิ่งข้าวนาปัง งามงาม เนี่ยงามคักงามเนี่ย เลยสิพามานำเสนอ เบิ่งข้าวนาปังเด้อ พี่น้อง ฮอดยามเดือนนั่น บ่แม่นคลิปเก่าเด้พี่น้องคลิปใหม่ เบิ่ง สุดลูกหูลูกตา ฮอดยามเดือนตุลาพฤศจิกาเพิ่นกะน้ำบกลงเนาะหม่องนี้มันสิเป็นพื้นที่ต่ำเพิ่นเฮ็ดนาปังนี่เพิ่นก็สิบ่นั่นเด้พี่น้อง เพิ่นสิบ่เฮ็ดข้าวนาปีเด้เพิ่นสิเฮ็ดแต่นาปังเลย นี่ข้าวงามงาม เดือน มีนาเมษา ปลายเมษาเพิ่นก็จะเกี่ยวละ งามคัก ตุลาพฤศจิกาธันวา โอ้ มกราเออ มกราเพิ่นก็เตรียมเนาะ3 เดือน4 เดือน5 เดือน งามแม่พี่น้อง สุดลูกหูลูกตาเด้ แต่อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน เพิ่นก็ดึงน้ำมาแต่ในกุดข่าล่ะจ้ะเพิ่นเฮ็ดอันนั้นไว้ เพิ่นเฮ็ดห้องเฮ็ดคลองไว้เด้ ไว้สู่หม่องน้ำถึงสู่หม่อง ดึงน้ำขึ้นมา บ่ได้ดำหว่านอย่างเดียว แล้วก็หว่านนาปังนี่บ่ได้หว่านห่างเด้พี่น้องหว่านทีๆหว่านทีๆ หว่านทีๆลมพัดวิวๆเห็นปะ สดชื่นสบายตาคือหยังนี่มานี่ว่าเป็นทุ่งนาพุ่นล่ะ นี่ฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็งาม งามงาม มันสิเป็นผู้ละล็อกละล็อก ผู้ละ10 ไร่20 ไร่ก็แล้วแต่ ผู้ใดสิมี กำลังสินะจ๊ะ นี่ เขางามงาม ว่ามาเยี่ยมชมเขานาปัง งามเอาแท้เอาว่า งามคักงามแนว ยายต้อยว่า มันงามก็เลยพามานำเสนอเนาะ เอานาปังพันธุ์นั่น พันธุ์ไต้ใบ แล้วก็มีพันธุ์อีหนองคายกับพันธุ์ไต้ใบ ไต้ใบนี่มันสิอัน จังซี่นะ มันสิเป็น เพิ่นสิว่า นก เป็นพันธุ์ลี้นก ใบอยู่ทางเทิง ฮวงอยู่ทางใต้ สิลี้นกซั่นพี่น้อง เป็นพันธุ์ลี้นก ลมพัด แต่อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน เป็นพันธุ์ลี้นก เฮาก็มานำเสนอเนาะ วิถีบ้านนอกคอกนา เฮาเฮ็ดนาปัง แม่นๆ หน่อยๆ ไร่เลยพี่น้อง หลายๆ ไร่ เป็น 4,000 5,000 ไร่พุ้นล่ะ แถวนี้มันสิต่ำ นกก็สิต่ำ โอ้ ลม ลม บรรยากาศก็ดีพี่น้อง บ่ฮ้อนเนี่ย แดดอยู่ก็บ่ฮ้อน เพราะว่าเป็นยามหนาวเนาะ เป็นยามหนาว เดือนอันธันวาจั่งซี้เพิ่นก็สิเริ่มลง เปล่งน้ำออก ธันวา มกราเพิ่นก็เริ่มหว่านเริ่มไถละ เริ่มหว่านเริ่มไถละ ก็สิงามจังซี้ล่ะพี่น้อง แต่อ่อนซ้อน งามคักงามแน่ นกไกลๆ รีบๆ พุ้น พันธุ์นี้งามอีหลีเด้พี่น้อง ถอกนี่ มีแต่ฮวงหนาลึดๆ เหลืองอร่าม มันเฮ็ดง่ายกว่านาปีแหม นาปังนี่มันสิเฮ็ดง่ายกว่านาปี มันบ่คือนาปี นาปีนี่โอ๊ย จักยากจักดำจักหญ้ายู อันนี้หญ้าก็บ่ค่อยมี เห็นบ่พี่น้อง บ่ค่อยมีหญ้าเด้ มีแต่ข้าวอย่างเดียวล้วนๆ แต่ว่าเจ้านี่งามอยู่ เจ้าฝั่งนี้บ่ค่อยงามปานใด บ่ค่อยงาม บ่ค่อยงาม เจ้านี่งาม งามเสมอพร้อม แต่ว่ายามฮอด ยามถอกมานี่ก็ไล่นกนั่นแหละพี่น้อง ไล่นก ไล่นก ไล่หนู นก แต่ว่ามันก็ นกมันก็หลายคนกิน มันก็บ่ปานใดหรอกล่ะว่า ก็หลาย เป็นตาอ่อนซ้อนจังซี่นะ ก็เลยว่าอยากพาพี่น้องมานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งว่า พื้นที่ พื้นนี้จะเป็นพื้นที่ลุ่มน้ำ เฮ็ดนาปังแล้วเดือนเมษา ก็เซาขึ้นบ้านเลย ขึ้นไปเฮ็ดนาปี เพราะว่า เดือนพฤษภา มิถุนานี่ น้ำสิมามันก็สิท่วม ท่วมไปเบิด ท่วมไปเบิดจังซี่พี่น้อง หม่องเฮาย่างเฮาเดินนี่สิท่วม มันสิพัดเอาขี้ฝุ่น ฝุ่นธรรมชาติมา มันก็สิงาม มาอยู่นี่ มันก็ตกอยู่นี่เนาะ พัดมามันก็มาตกอยู่นี่บัดนี้ ข้าวเฮาก็สิงาม งาม งาม ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่หลายดอก ใส่เพราะหล่ออ้อยจังซี่นะ แม่นนั่นก็ว่าอ้อย อ้อย อ้อยปุ๋ยเนาะ มันก็สิงามของมันเอง สุดลูกหูลูกตาไปพี่น้อง เดี๋ยวยายต้อยว่าสิพาไปเบิ่งเพิ่นว่า เพิ่นดึงน้ำมาแต่ไสมาใส่ นี่ไง สดเจ้งเพ่งอยู่ มันเป็นของวิถีชาวชนบทเนาะ เฮาก็มาเฮ็ดนาปัง เฮ็ดแล้วก็ มันก็งามจังซี้นะ เฮาก็มาเบิ่ง เบิ่งซุมื้อ ซุมื้อ ซุมื้อ คือมันงามซุมื้อ เฮาก็มีความภูมิใจแหม สิว่าหนักก็หนัก แต่ว่าก็เฮ็ดได้จังซี้นะ เพราะว่าเคยเฮ็ดแต่เกิดพู้นนะ เกิดจนเฒ่าจะเฮ็ดแต่นาอยู่จั่งซี้ล่ะ บ่เฮ็ดนาปังก็เฮ็ดนาปี อยู่ประมาณนี้ เฮ็ดอยู่จั่งซั้นพี่น้อง บรรยากาศดีดี เบิ่งลมพัด ลมพัด ลมพัดวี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  บ่ฮ้อนเด้ สิพาไปเบิ่งหนองน้ำดอกว่าเพิ่นเอาน้ำใสมาใส่ติ หลายๆ ไร่มันก็พออยู่ล่ะพี่น้อง พออยู่ เอาน้ำอยู่คลอง เพิ่นก็ขุดคลองไว้เนาะ บ่อึดแนวอยู่แนวกินดอก อึดปูอึดปลา ขุดคลองไว้ ขุดคลองไว้ เฮ็ดท่อส่งไว้เด้ เจ้านี่เพิ่นเฮ็ดดีนี่ งาม เจ้านี่ก็งามอยู่ ก็บ่ปานใด บ่พอปุ๋ย ถ้าพอปุ๋ยนี่ มันก็จะงามเนาะ ผู้ใดอยากได้พันธุ์มันก็มาเอาเด้อ ติดต่อได้ ผู้ใดอยากเฮ็ดนาปัง อยากเฮ็ดนาปังลองเบิ่งก็ติดต่อได้ พี่น้องเบิ่งวิธีดึงน้ำ ดึงน้ำใส่นาปัง เพิ่นก็ทันสมัยสมัยเด้ ใส่โซลาร์เซลล์เลย เบิ่งเด้อ ตั้งโซลาร์เซลล์ใส่ก็ดึงน้ำอยู่เบิดมื้อพี่น้อง เออ นี่แหละคลอง คลอง ปาด สุดยอดเลย เอาใส่รถโซลาร์เซลล์ได้ เอาอัน ได้ใส่รถไถน้อยบ่นี่นะพ่อ โอ้ คันมันอัน คันบ่พอก็ใส่รถไถน้อยติ มื้อบ่แดดใส่อัน เอารถไถน้อยดึง น้ำมันก็บกต้นนะ เพิ่นสิลงปลามื้อใดหั่น เด้ โอ้ สุดยอด สุดยอด นี่ วิธีดึงน้ำใส่ข้าวนาปังล่ะจ้ะพี่น้อง คันมื้อใดมันแดดก็บ่ได้เอารถไถน้อย รถไถน้อยเดินตามนี่ เออ คันมื้อใดแดดนี่ แดดจังมื้อนี้หั่น ไหลอยู่เบิดมื้อน้ำหั่น เกียเตยกำลังทำงานทวนๆ อยู่พี่น้อง
ทำงานมาบอกอันสวนเด้อ
ทำงานทวนๆ อยู่ทงไฮ่ทงนา
ทำงานทวนๆ อยู่ทงไฮ่ทงนาพี่ล่ะ
ย่า เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ มันป่านนี้แหละ มันจังบ่มี
ผู้หนึ่งก็หายอดวิว ผู้หนึ่งก็ไลฟ์สดเด้อค่ะ <laughs> ม่วนคัก เฮฮาคัก ถ้าผู้ใดอยากม่วนก็มาเด้อค่ะ มาหาโสภาเด้อ
เออ
โสภาอยู่นาพี่ล่ะค่ะ มา มาสิพาไปหา เอายอดวิว ยอดวิวหลายขนาดเลยค่ะ เดี๋ยว